ครับวันนี้พบกับครูน้อยคนเมืองด่านอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube อาหารการกินครัวครูน้อยกระทะแตกนะครับวันนี้อยู่ที่ตลาดเซฟวันนะครับ พบกับกระเพราหมูนะครับ ห่อละ 25 บาทนะครับ ถูกเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับว่า น่ากินขนาดไหนนะครับ ครับที่เขาให้มานะครับหนึ่งห่อใหญ่ ๆ เลยนะครับ หนึ่งห่อใหญ่ ๆ เลย ให้พริกน้ำปลามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดชิมดูเลยนะครับ ว่าจะน่ากินขนาดไหนนะครับ ดูกันเลยนะครับลุ้นนะครับลุ้นลุ้น20 บาทนะครับ25 บาทนะครับ นี่25 บาทนะครับ เต็มๆนะครับ จุกๆเลยนะครับ25 บาทกะเพราหมูตลาดเซฟวันนะครับ นี่โอ้โห เดี๋ยวชิมกันเลยครับ ชิมเลยนะครับเดี๋ยวเตรียมชิมเลยนะครับ คำใหญ่ๆเลยนะครับคำใหญ่ๆเลย นี่ตักให้ดูเลยนะครับ เอฟเอฟนะครับเอฟเอฟเลยเดี๋ยวชิมเลยนะครับจะชิมเลยนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเตรียมชิมเลยครับ ชิมกันเลยนะครับคำใหญ่ๆนะครับ ชิมเลยนะครับ อร่อยครับอร่อยสุดยอดสุดยอดครับสุดยอดอร่อยครับ